เรามักจะคิดว่าเวลาเราอยู่คนเดียวเราจะเหงา นะฮะ แต่กลับกลายเป็นว่าเรามีเวลาจำนวนมากที่อยู่ดีๆต่อให้เราอยู่กับคนเต็มเลยเราก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ดีเหงาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีคนคุยด้วยแต่ว่าโดดเดี่ยวท่ามกลางคนมากมายไอ้คนมากมายนี่ก็ไม่ใช่คนไม่รู้จักด้วยนะเป็นเพื่อนเราอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้ารู้สึกแบบนั้นเนี่ย แปลว่าอาจฟังดูแปลกๆนิดนึงแต่มันอาจจะแปลว่าคุณต้องการเวลาอยู่คนเดียวเพื่อไปตกผลึกอะไรบางอย่างให้มันแปลว่าคุณกำลังมีอะไรบางอย่างที่ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อขัดแย้งในใจอยู่ต้องไปนั่งคิดก่อนนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
การเจรจาที่ดีไม่ใช่แค่การพูดแต่รวมถึงการวางตัวการอ่านสถานการณ์และการรักษาความสัมพันธ์ด้วยกลับมาอีกครั้งกับคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders รุ่นที่2นะครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้นำโดยเฉพาะร่วมเรียนรู้กับผมรวิศ หาญอุตสาหะและครูกรีนิธิวัฒน์ตันติพัฒน์สิริคุณจะได้ทั้งเทคนิคการเจรจาการสร้างบุคลิกที่ทรงพลังและการฝึกปฏิบัติจริงที่เข้มข้นพร้อมกันหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงทุกการเจรจาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจเปิดรับสมัครแล้ววันนี้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ช่วงงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไป3วันเลยนะทั้งหมดนะฮะก็วันแรกเนี่ยก็ผ่านบูธของ WeLearn นะฮะ ซื้อมาเกือบ20เล่มนะฮะก็เดี๋ยวค่อยๆอ่านไปไม่รู้จะอ่านกันจบเมื่อไหร่นะครับคือตอนซื้อก็ยังไม่ค่อยได้คิดเราก็จะอ่านเมื่อไหร่แต่ว่าหนึ่งในเล่มที่วันนี้อยากจะหยิบมาพูดเนี่ยเป็นเล่มที่น่ารักมากชื่อมนุษย์เป็นสัตว์สังคมแค่บางวันก็พอนะครับเป็นหนังสือดูก็รู้แล้วว่าเป็นหนังสือแนวฮีลใจนะฮะซึ่งก็จะมีคนวาดการ์ตูนอยู่ในนี้น่ารักมากแล้วก็มีบทสั้นๆนะครับวันนี้เนี่ยผมจะเลือกบทที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะฮะแล้วก็มาแชร์กันแล้วก็ไม่ใช่แค่จะอ่านนะแต่ว่าจะเล่าด้วยอันเนี้ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็รู้สึกเหมือนไม่มีที่ยืนนะฮะไอ้คำว่าไม่มีที่ยืนเนี่ยมันคือเรารู้สึกไม่เป็นที่ยอมรับ ถ้าคนอื่นไม่ยอมรับก็ประมาณหนึ่งแต่บางทีเนี่ยเราไม่ยอมรับตัวเองด้วย ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าที่ที่มีคู่ชีวิตคือที่ยืนของเราถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขกับเราต้องยอมรับเวลาที่อีกฝ่ายต้องการอยู่กับเรา ไม่ใช่ว่ายอมรับเฉพาะเวลาที่เราอยากอยู่กับอีกฝ่ายไม่งั้นจะอยู่กันไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ในที่ที่เปิดโอกาสให้กับเราเข้าไปอยู่เราต้องพยายามเพื่อได้การยอมรับและเตรียมใจที่สู่วิพากษ์วิจารณ์ด้วย สิ่งที่สำคัญกว่าการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างคือการจริงใจว่าอยากอยู่ที่นั่นนะครับไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ ถ้าสามารถยอมรับตัวเองและคนรอบข้างนะเราก็ไม่จำเป็นต้องแสวงหาที่ยืนเพราะเราสามารถเปลี่ยนแปลงที่ที่อยู่ตรงนี้ให้เป็นที่ยืนของตัวเองได้ตลอดเวลานะครับผมคิดว่าในสังคมปัจจุบันนี้มันก็จะมีความสับสนใน identity นะหมายถึงว่าที่นี่เหมาะกับฉันหรือเปล่าเนี่ยเป็นคำถามที่ค่อนข้างใหญ่มากผมคิดว่าบทนี้สั้นๆตรงนี้ก็ช่วยให้แง่คิดได้แต่ปฏิบัติจริงยากหน่อย นะฮะแต่ก็ต้องพยายามทำไม่งั้นเราจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเราไม่ belong มนุษย์ต้องการการ belong นะเป็นหนึ่งในสัญชาตญาณที่สำคัญของเรา อีกบทหนึ่งเขาบอกว่ารู้สึกเหงาทั้งที่อยู่กับผู้คนเยอะแยะนะฮะเรามักจะคิดว่าเวลาเราอยู่คนเดียวเราจะเหงา นะฮะ แต่กลับกลายเป็นว่าเรามีเวลาจำนวนมากที่อยู่ดีๆต่อให้เราอยู่กับคนเต็มเลยเราก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ดีเหงาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีคนคุยด้วยแต่ว่าโดดเดี่ยวท่ามกลางคนมากมายไอ้คนมากมายนี่ก็ไม่ใช่คนไม่รู้จักด้วยนะเป็นเพื่อนเราอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้ารู้สึกแบบนั้นเนี่ย แปลว่าอาจฟังดูแปลกๆนิดนึงแต่มันอาจจะแปลว่าคุณต้องการเวลาอยู่คนเดียวเพื่อไปตกผลึกอะไรบางอย่างให้มันแปลว่าคุณกำลังมีอะไรบางอย่างที่ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อขัดแย้งในใจอยู่ต้องไปนั่งคิดก่อนนะครับภาพลักษณ์ของความโดดเดี่ยวก็คือการรู้สึกว่าตัวเองหัวเดียวกระเทียมลีบนะฮะเมื่อเราบอกว่าเราโดดเดี่ยวหรือเหงาเราจะพยายามสานสัมพันธ์กับผู้คนโดยไม่จำเป็นและแสวงหาที่ยืนของตัวเองจากโลกภายนอกอีกทั้งยังฝืนอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองโดยคิดว่า การอยู่แบบนี้น่าจะดีกว่าอยู่คนเดียวนะครับทำให้แม้อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวนะฮะหรือรู้สึกว่าไม่มีที่ยืนเป็นของตัวเองความจริงแล้วที่ยืนของตัวเองไม่ใช่สิ่งที่หาได้จากโลกภายนอกเท่านั้นแต่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาด้วยได้ โลกนี้มีคนหลากหลายประเภทนะครับบางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้คนมากมายบางคนอาจจะรู้สึกกังวลถ้าไม่อยู่กับใครสักคนหนึ่ง คนประเภทแรกนั้นถ้าพยายามแสวงหาที่ยืนของตัวเองจากโลกภายนอกก็รังแต่จะทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น ส่วนคนประเภทหลังนะฮะก็ต้องเลือกคนที่อยู่ด้วยให้ดีนะไม่งั้นเนี่ยความรู้สึกโดดเดี่ยวก็จะไม่มีทางจางหายไปได้ สรุปแล้วเนี่ยคิดว่าเราควรจะเริ่มจากการกลับมาทบทวนในช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวก่อนเรามีความสุขแบบไหนรู้สึกชอบอะไรอะไรคือสิ่งที่จำเป็นอะไรคือสิ่งที่เป็นแบตเตอรี่ให้กับเราลองไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะว่าตอนไหนที่รู้สึกสบายใจตอนไหนที่รู้สึกพึงพอใจแล้วก็ตัวเราเองอ่ะต้องการอะไรกันแน่นะครับเราต้องมีเวลาแบบนั้นให้กับตัวเองเพื่อที่เราจะอยู่กับคนอื่นแล้วเราจะไม่โดดเดี่ยวอันต่อมาเป็นอันใหญ่ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเนาะเวลาที่แสดงอารมณ์รุนแรงต่อเรื่องบางอย่างนะครับ เรารู้สึกเหมือนพูดอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะอารมณ์รุนแรงไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ค่อยชอบตัวเองแล้วก็กังวลนะครับ อารมณ์ความรู้สึกนั้นหลากหลายมีทั้งดีใจโกรธเสียใจและสนุกถ้าดีใจสนุกก็ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่แต่ถ้าโกรธจนยับยั้งชั่งใจไม่ได้เนี่ย เราก็มักจะเสียใจอ่ะกับคำพูดหรือการกระทำของเรานะฮะแล้วก็เราก็จะคิดว่าถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้ก็คงจะดีอารมณ์คือความรู้สึกที่เรามีต่ออะไรบางอย่างถ้าควบคุมการกระทำหลังจากรู้สึกโกรธได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเคแล้วนะคือเราไม่ได้จำเป็นว่าเราจะไม่รู้สึกโกรธจริงๆเราควบคุมอารมณ์อาจจะไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือสิ่งที่เรา react กับอารมณ์นั้นการฝึกเห็นว่า อารมณ์มันทำงานยังไงกับเรานะฮะมันทำให้เรา มีอาการยังไงมีความอยากอะไรทำอะไรเนี่ยนะฮะ ฝึกไปเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นแล้วก็วันหนึ่งเราจะพบว่าโอ้เราสามารถที่จะจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น หลายเท่าเลยนะครับอันต่อมารู้สึกอิจฉาเมื่อเห็นคนอื่นมีสิ่งที่ตัวเองไม่มี เวลาเห็นคนอื่นมีสิ่งที่ตัวเราไม่มีนะฮะ อาจจะเป็นข้าวของหรือว่าคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยเราจะคิดขึ้นมาว่าถ้าฉันมีอย่างเขาบ้างก็คงจะดีนะครับ มีคำกล่าวว่าไม่ควร อยากได้ในสิ่งที่แบบเหมือนอิจฉาคนอื่นนะแต่ว่าผู้เขียนนะเขาบอกว่า ควรมีความรู้สึกแบบนั้นนิดนึงก็ดีตัวอย่างเช่นถ้าเราไม่มีภาพของคนที่เราอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยเลยเมื่อเจอคนที่เหมาะสมกับเราจริงๆเราอาจจะมองข้ามเขาไปหรือเผลอเลือกคนที่ทำให้เราเป็นทุกข์ก็ได้ ถ้าเราปล่อยให้ภาพในใจไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่าจะอยากคบคนแบบไหนความสัมพันธ์กับผู้คนที่ไม่ใช่มันก็เสียเวลานะครับภาพความสุขของคนใกล้ตัวจึงถือเป็นต้นแบบของความสุขของเราได้เช่นกันแม้บางครั้ง มันอาจจะทำให้รู้สึกอิจฉาแต่ก็สามารถพูดได้ว่านี่คือต้นแบบที่ทำให้เราอยากเป็นได้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราเห็นคนรอบตัวเขาทำอะไรดีๆได้อะไรดีๆแทนที่จะคิดว่า ทำไมมันน่าอิจฉาทำไมฉันไม่เป็นแบบนั้นบ้างให้คิดว่า ขอบคุณนะที่มาทำให้เราเห็นเพราะว่าเราจะได้ reference ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเป็นหนังสืออ้างอิงอันนี้บอกว่ามองทุกอย่างเป็นลางร้ายนะ ความเชื่อเรื่องลางดีและลางร้ายแฝงอยู่ในชีวิตประจำวันคำสอนวัฒนธรรมต่างๆจำนวนมาก ไอ้คำว่าลางหรือ instinct อะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีหลักฐานสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์แต่ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อเรื่องลางร้ายและถูกปั่นหัวด้วยสิ่งที่ตัวเองคิดว่าจะเป็นลางร้ายจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องดีหรือเรื่องร้ายมันเป็นเรื่องปกติตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะคิดว่าสภาพอากาศไม่ดีคือลางร้ายนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยสภาพอากาศมีอยู่3แบบก็คือแจ่มใสฝนตกเมฆครึ้มนะฮะอากาศแบบไหนก็มีโอกาสเกิดเรื่องไม่ดีได้ในอัตราส่วนพอๆกันนี่แหละรวมถึงเรื่องอย่างเช่นตัวเลข13หรืออะไรอย่างเงี้ย นะฮะจะคิดว่าคนที่มอบพลังให้กับลางร้ายต่างๆในชีวิตเราคือตัวเราเองดังนั้นแทนที่จะเชื่อในลางร้ายเนี่ยสู้ถือเคล็ดที่ช่วยให้โชคดียังจะมีประโยชน์มากกว่า รู้สึกหดหู่โดยไม่มีเหตุผล เวลาที่คุณกังวลเนื่องจากรู้สึกหดหู่โดยไม่มีเหตุผลลองคิดแบบนี้ดู คนเราบางครั้งอาจรู้สึกหดหู่โดยไม่มีเหตุผลแต่เวลาที่เราสนุกหัวเราะเราก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกันความรู้สึกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยไม่มีเหตุผลตั้งแต่แรกอยู่แล้วเช่นรู้สึกตกหลุมรักคนที่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกหรือว่ามุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไปเมื่อได้เห็นทัศนียภาพอันงดงามถ้าถามหาสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยก็คงไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดหรือหลักเหตุผลได้เราคงจะพูดได้แค่ว่าเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นในใจ เวลาที่รู้สึกหดหู่ก็เช่นกันบางครั้งความรู้สึกเช่นนั้นจะมาเยือนโดยไม่ทันตั้งตัวเวลาเกิดความรู้สึกที่นอกเหนือจากสนุกเรามักจะกังวลว่าตัวเองจะมีอาการป่วยหรืออะไรหรือเปล่าหรือว่าคิดมากเกินไปหรือเปล่า นะแต่ถ้าคุณคิดทบทวนดูแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่าเรื่องพวกนี้มันก็เกิดขึ้นตาม เหตุที่มันต้องเกิดนั่นแหละต่อมาคือตัดใจยอมแพ้ไม่ได้สักทีหรือตัดใจไม่ได้สักทีนะครับการตัดใจในเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องที่คนไม่ชอบหรอกมันน่าขมขื่นนะฮะ แต่ถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่ได้ตัดใจจนกว่าจะทำใจยอมรับเรื่องนั้นได้เองมากกว่า รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องยอมแต่ดื้อเพราะไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าต้องยอมแต่ดื้อเพราะรู้สึกว่าฝืนต่อไปมันน่าจะได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันถึงจุดที่เรารู้แล้วว่ามันไม่ได้แน่ๆเนี่ยนะฮะการฝืนต่อไปนั้นนอกจากจะเสียเวลาเสียสุขภาพจิตแล้วเนี่ยมันยังทำให้เราพลาดโอกาส ที่จะได้เจอคนหรือของดีๆด้วยคนบางคนเลิกนิสัยแย่ๆไม่ได้จริงๆก็ต้องบอกว่าเลิกยากนะครับ นิสัยแย่ๆมีเยอะแยะมากมายเช่นการกินแบบไม่บรรยะบรรยัง ครับหลายคนจะบอกเอ้ยมันก็การกินเป็นการคลายเครียดไงแต่การกินหรือว่าการเล่นอินเทอร์เน็ตหรือเกมเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับทำให้เสพติดแล้วก็นอกจากจะไม่ช่วยคลายเครียดแล้วมันยังสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาด้วย ทำไมเราถึงชอบเลือกวิธีคลายเครียดที่ชักนำไปสู่ความเครียดเรื่องอื่นนะครับบางทีอาจจะเป็นเพราะตอนเลือกวิธีคลายเครียดความสามารถในการตัดสินใจของเรา ลดลงอย่างมากเพราะความเครียดเรื่องก่อนหน้านี้ เราจึงเลือกวิธีตามนิสัยและความเคยชินของตัวเองทว่าวิธีเหล่านั้นกลับทำให้เราสั่งสมความเครียดโดยไม่รู้ตัว ในเมื่อจะคลายเครียดทั้งทีนะครับสู้เลือกวิธีที่ดีกว่าไม่ดีกว่าเลยเช่นออกไปเดินอะไรเงี้ยคุณอาจจะคิดว่าการออกไปเดินมันจะไปคลายเครียดเทียบเท่ากับการเล่นเกมได้ยังไงนะครับ แต่ลองดูสิแล้วคุณจะพบว่าจริงๆบางทีเนี่ยถ้าเครียดจริงๆอ่ะ ออกไปเดินสัก30นาทีถึง1ชั่วโมงคุณก็จะ พบว่าความเครียดมันจางลงไปจริงๆต่อมาฮะปฏิเสธคำชวนไม่เป็นชีวิตบางคนเนี่ยลำบากมากนะเพราะว่าปฏิเสธคำชวนไม่เป็นการปฏิเสธคำชวนเป็นทักษะชนิดหนึ่งต้องใช้ความกล้านะฮะต้องใช้ความกล้าแต่เมื่อฝึกไปแล้วเนี่ยเราจะปฏิเสธได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆคนที่ปฏิเสธคนไม่เป็นเนี่ยนะฮะจะใช้ชีวิตอยู่ตามอ g e n d a ของผู้อื่นไม่ใช่ agenda ของเราเองเป็นเรื่องที่ อันตรายมาก นะฮะอันตรายมากเพราะมันเสียเวลาชีวิตเรามันสั้นนะมันไม่มีเวลาเยอะแยะ พอที่จะไปเสียขนาดนั้นต่อมาคือไม่กล้าแสดงความคิดเห็นถ้าคุณกังวลกับท่าทีของคนรอบข้างจนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นแล้วก็ลองคิดว่าการแสดงความคิดเห็นคือการให้ลองชิมอาหารดูสิเวลาที่ให้ลองชิมอาหารแม้ลูกค้าจะไม่ซื้อเดี๋ยวนั้นก็แปลว่าเขารู้จักสินค้าของเราแล้วแถมยังกระตุ้นการซื้อสินค้าอื่นได้ด้วยเพราะการกินเอาไปสักเล็กน้อยเนี่ยจะไม่รู้สึกหิวถึงลูกค้าจะไม่ซื้อสินค้าที่ลองชิมไปก็อาจจะหยิบสินค้าอย่างอื่นทำให้ยอดขายโดยรวมของร้านดีขึ้นความคิดเห็นก็เหมือนกันสิ่งสำคัญคือเราต้องทำให้คนอื่นรับรู้ความคิดเห็นของเราก่อนเมื่อแสดงความคิดเห็นไปเยอะๆแล้วเนี่ยแม้ความคิดเห็นที่เราอยากบอกมากที่สุดจะไม่ได้รับการยอมรับแต่มันก็จะช่วยดึงดูดความสนใจจากคนอื่นได้ว่าคนคนนี้ก็มีไอเดียเหมือนกันนะ และเชื่อมโยงมาสู่การเลือกไอเดียอื่นซึ่งเป็นผลดีในอนาคต คุณอาจจะกังวลกับท่าทีของคนรอบข้างแต่ไม่มีใครในโลกนี้ที่แสดงความคิดเห็นได้ถูกใจทุกคนหรอกดังนั้นลองแสดงความคิดเห็นอย่างสบายๆเหมือนการชวนให้ลองชิมอาหารว่าลองชิมสักคำไหมครับก็พอการรู้สึกยึดติดกับคนอื่นนะครับผู้เขียนเขาบอกว่าเคยได้ยินคนมาพูดว่าอยากได้คนนั้นมาครอบครองแต่เราไม่สามารถครอบครองใครได้หรอกนะจริงๆแล้วนะครับอาจจะฟังดูสุดโต่งสักนิดหนึ่งแต่ต่อให้เรามีท่าที่เชื่อฟังคำพูดเราทุกอย่าง ทว่าเราก็ไม่มีทางครอบครองหัวใจของเขาได้และถึงจะคุยโวกับคนรอบครองว่าได้ครอบครองทั้งตัวและหัวใจของใครบางคน เราก็อาจจะสัมผัสได้เพียงความอ้างว้างเท่านั้น ในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกสามีภรรยาหรือคู่รัก ถ้าคิดจะแยกกันจริงๆแล้วก็สามารถทำได้ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าได้มาครอบครองแล้วแต่แท้จริงแล้วในมือกลับมีเพียงความว่างเปล่าคนที่เราคิดมาตลอดว่าได้ครอบครองแล้วความจริงเราไม่สามารถยืมตัวเขามาได้ด้วยซ้ำการใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนนั้นไม่ได้เป็นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายได้ครอบครองซึ่งกันและกันแต่เป็นเพราะว่าอยากอยู่ด้วยกันเท่านั้นเอง มีคำกล่าวว่าคนเราผูกพันกันด้วยด้ายแดงซึ่งสายสัมพันธ์ของคนเราก็เปราะบางไม่ต่างอะไรจากเส้นด้ายจริงๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นการครอบครองจึงไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือความรู้สึกอยากอยู่ไปด้วยกันจากใจจริงต่างหากเรื่องต่อมาคือรู้สึกว่าคนอื่นไม่เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการ หลายคนอาจจะเคยพูดทำนองว่าถ้าสามารถควบคุมความรู้สึกคนอื่นให้ได้เป็นไปอย่างที่ตามที่ตัวเองต้องการก็ดีนะครับ แต่จริงๆนี่เป็นความคิดที่น่ากลัวมากทีเดียว ไม่ว่าใครก็คงเคยมีความปรารถนาที่จะเอาใจตัวเองอย่างถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นอย่างนี้ก็คงจะดีแต่ว่า เราควรจะเปลี่ยนความรู้สึกของคนอื่นเพื่อความปรารถนาของเราแบบนั้นเหรอนะฮะสมมุติว่าเราเป็นฝ่ายที่ถูกควบคุมบ้างจะรู้สึกยังไงในกรณีที่คุณเป็นแบบนี้เนี่ยต้องถามว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะฮะคุณอยากจะให้คนอื่นเปลี่ยนใจตามคุณจริงๆเหรอ หรือว่าจริงๆแล้วการที่คุณมาทำความเข้าใจกับตัวเองจะง่ายกว่าไหม เพื่อจะปรับความรู้สึกของเราเพราะตอนที่เราอยากคนอื่นเปลี่ยนใจเพราะว่าเรา มีความคาดหวังว่าเขาต้องทำตามที่เราคิดแต่เขาไม่ทำเราก็ทุกข์เพราะความคาดหวังนั้นนั่นเองนะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวจะเยอะไป นะฮะเพราะว่าอยากให้ทุกคน ไปซื้อหนังสือเล่มนี้อ่านด้วยนะสุดท้ายคือไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรนะครับ เราคงโดนถามเรื่องความฝันในอนาคตเยอะตั้งแต่ตอนเด็กๆนะฮะ อยากเป็นอะไรอยากทำอะไรเป้าหมายในชีวิตต้องบอกว่าถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราอยากทำอะไรตอนนี้เนี่ยวิธีเดียวที่ทำให้เรารู้ได้ นั่นก็คือเราต้องลองลงมือทำ บางอย่าง การลงมือทำบางอย่างเนี่ยความมหัศจรรย์ของการลงมือทำมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเรานั่งคิดเราคิดไม่ออกนะฮะเราไม่มีความสามารถในการคิดได้ว่า ทำแบบนี้แล้วเราจะรู้สึกยังไงเราต้องทำจริงๆเมื่อทำจริงๆเราจะพบกับความกังวลพบกับอุปสรรคพบกับปัญหาพบกับความสำเร็จพบกับอะไรมากมายก่ายกองเราจะสามารถตอบตัวเองได้เลยว่าชีวิตที่เราอยากมีความฝันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับโอเคนะฮะก็สั้นๆดีกว่าวันนี้เพราะว่าอยากจะมาแบบฟังชิลๆฮิวใจนะฮะหนังสือเล่มนี้มีประมาณโอ้โห68 บทนะฮะใครสนใจก็ ซื้อได้นะครับตามร้านหนังสือทั่วไปหรือว่าสั่งกับ WeLearn เขาก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
The Meeting Book นะครับเป็นสมุดอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำให้พกไว้ที่โต๊ะทำงานว่าจริงๆ Meeting Book เนี่ยมันมีข้อดีเพราะว่าเนื้อหาในการประชุมเนี่ยมักจะค่อนข้างเยอะเราลืมเพราะว่าตอนนั้นมันสำคัญขนาดไหนตอนที่เราประชุมแล้วบางทีเราก็ลืมไปเลยใช่ไหมเราก็ไม่ได้ตามแล้วเรื่องมันก็ตกหล่นไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ Meeting Book เล่มนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อการประชุมโดยเฉพาะก็จะทำให้ทุกการ meeting คุณเนี่ยง่ายขึ้นเป็นระเบียบแล้วก็ productive มากกว่าที่เคยอย่างแน่นอนนะครับ